สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้นะครับผม เนาะเดี๋ยวจารย์สุขจะมา พูดคุยทักทาย นิดหน่อยเนาะนะครับผม YouTube ปัจจุบันนะครับผมนี่มันหมดยุค YouTube แล้วเหรอครับเนาะ คือลงคลิปอะไรไป ก็หายไปหมดนะครับผมทุกท่าน ไม่มีคนดูเลยเนาะ คนดูก็ไม่มียอดวิวยอดไลค์ไม่มีเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่เนาะตอนนี้นะครับ ยอดวิวหายไปหมดนะครับผมช่องใหญ่ๆก็โดนเหมือนกันนะครับผมจะไม่ค่อยมี คนดูเท่าไหร่เนาะ แล้วทีนี้ มันทำให้ยังไงครับการสร้างรายได้เนาะ รายได้ ทั้งเดือนมันก็ ไม่เพียงพอเนาะที่จะ ถอนได้นะครับผม YouTube นะครับผมทุกวันนี้มันไม่เหมือนเดิมเลยครับผม มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเนื่องจากคนไปดู แพลตฟอร์มอื่นนะครับผม คนไป ทำแพลตฟอร์มอื่นไปทำ Facebook เนาะเพจ Facebook TikTok นะครับผมกับ คลิปสั้นคนทำคลิปสั้นนะครับทุกวันนี้คลิปสั้นมาแรงเนาะเพราะว่าใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีนะครับผม10 วินาที15 วินาทีซึ่งมันง่ายต่อการอัปโหลดลงเนาะทำถ่ายเสร็จปุ๊บอัพลงถ่ายเสร็จปุ๊บอัพลงนะครับผมมันถึง ง่าย และก็ รายได้ก็ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของแต่ละคนเนาะแต่มันก็สะดวกสบายนะครับผมมันง่ายสามารถลงใน โทรศัพท์ได้เนาะ ตัดลงโทรศัพท์ปุ๊บนะเป็นคลิปสั้นเป็นคลิปอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่กลับกันกับทาง YouTube กว่าจะถ่ายมาแต่ละช็อตนะครับผม ถ่ายมาแต่ละช็อตถ่ายมาแต่ละวันเนาะทั้งวันนะครับผมแล้วก็จะมาตัดมาต่ออีกนะครับผมซึ่งมันใช้เวลา ในการตัดต่อในการ ลงยากเนาะกว่าจะหาคลิปมาได้แล้วก็ต้องมาตัดอีกนะครับผม ทำให้ ท่านผู้ชมเนาะหรือคนดูเขาเกิดการเบื่อเนาะเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ ยาวนะครับผมบางทีเนาะเป็นคลิปที่ยาว เกิด การเบื่อเกิดการไม่อยากดูเนาะเพราะว่า ทุกคนไม่ค่อยจะมีเวลานะครับผม ไม่ค่อยจะมีเวลาในการดูเท่าไหร่เนาะ ก็เลยต้องตาม สภาวะเนาะ สถานการณ์นะครับผม ตามยุคตามสมัยก็ว่าได้นะครับผมเนาะ ตามยุคสมัยเปลี่ยนไป คนก็นิยมดูคลิปสั้นนะครับ แต่จารย์สุขก็ยังเชื่อว่า YouTube เนาะเดี๋ยว ถ้าวันไหนถ้าเกิดมีคนเบื่อคลิปสั้น คลิปเรียวอะไรอย่างนี้ คนก็จะต้องหันกลับมาดู YouTube อีกแน่นอนนะครับผมจารย์สุขเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะที่กำลังทำอยู่นะครับผม ก็อย่าเพิ่งท้อแท้เนาะ ได้เล็กได้น้อยเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม อย่างน้อยมันก็เป็นเงินสะสมของเรานะครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้จารย์สุขก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมโอเคครับสวัสดีครับ